โอ้ยนี่วะ หาอีก
อีเอาดิ
เอาตอนสมัยตะกี้ไปจีบสาวให้ไหมฟังหน่อย
ไม่
ขี่ขี่ยังไปเงือขี่จักรยาน
โอ้ยมอไซค์ละ
มอไซค์อะ
จีบสาวมัวเอาไปทิม มูไปทิมไว้บอกเอ้ยมึงทากูอยู่นี่เด้อมันวะ
อ่า
เดี๋ยวกูหาให้วะ
มูไปเล่น เฮ้ยก็ว่าโอ้ยอีนี่คือคือแท้ว่ะ จีบซะตัวละ
<laughs> ได้ป่ะวันนี้
ไม่มันสิเหลือ
<laughs>
จีบได้เฉย
ฮะ
จีบได้เฉย
ไม่ก็จีบได้ละก็ได้จีบทั้งจีบทั้งได้ด้วย